สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 5 มกราคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันนี้นำมาฝาก 2 คู่เป็นตัวระดับความมั่นใจ 8 ดาว เกมแรกครับ คิมนัตติกครับเจอกับโอซาซูน่าในศึกเกมบอลถ้วย แล้วก็แท็บชอสปอร์กับกิริซันสปอร์ครับในศึกตุรกีซุปเปอร์ลีก ก็ห้ามพลาดในประการทั้งปวงครับ ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปด้วยขอบพระคุณครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เกมคู่แรกกันเลยครับ เช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคป กิมนาสติกกับโอซาซูน่าในศึกโกปาเดเลสเปน แข่งขันกันตอน 4 ทุ่ม สนนราคาให้โอซาซูน่าทีมจากลาลิก้าบุกไปต่อนอกบ้านอยู่ที่ครึ่งควบลูก แน่นอนครับเกมแบบนี้เราจะรู้กันดีอยู่แล้วว่า ทีมใหญ่มักจะ rotation ทีมลงเล่น ซึ่งโอซาซูน่าก็ทำอย่างนั้นนะ เพียงแต่ว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ได้ถึงขั้น 50-50 น่าจะราวๆสัก 80% นะ ที่ยังเป็นชุดหลักอยู่นะ 20% ก็เปลี่ยนแปลงสลับตำแหน่งลงไปเล่นแทนที่นะครับ เหตุผลสำคัญเพราะโอซาซูน่าในตารางลีก ก็ไม่ได้ซีเรียสกับการตกชั้น แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสในการไต่อันดับขึ้นไปลุ้นพื้นที่ยุโรปแต่อย่างใดเพราะนั้นพวกเขาสามารถที่จะเน้นในศึกโกปาเดเลครับทะลุเข้าผ่านให้รอบลึกๆต่อไปให้ได้ ซึ่งแน่นอนครับการผ่านเข้ารอบลึกๆนั่นหมายถึงรายได้เข้าสู่สโมสรเพิ่มเติมนะ ในขณะที่กิมนาสติกก็เป็นทีมจากลีกสมัครเล่น ผลงานโดยรวมของพวกเขาต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะ ถ้ามองจากการทำผลงานในลีกนะ ยอดเยี่ยมเลย โดยเฉพาะเกมในบ้านนี่เก็บชนะได้ค่อนข้างต่อเนื่อง เรียกว่าถ้าเปรียบเทียบกันดูนี่ก็น่าหวั่นใจแทนโอซาซูน่าอยู่เหมือนกัน เพียงแต่ระดับชั้นของลีกมันห่างกันมาก คู่แข่งที่กิมนาสติกเจอกับคู่แข่งที่โอซาซูน่าเจอ มันก็คนละเรื่อง และแม้โอซาซูน่าจะใช้ชุดสำรองลงเล่นผสมนะ ไปสู้กับชุดใหญ่ของกิมนาสติกก็ยังดูมีทักษะและก็มีระดับชั้นที่เหนือกว่าอยู่ดีนะ เพราะนั้นนี่คือองค์รวมๆนะครับ ไปดูผลงานกันสักนิดครับ 5 เกมหลังสุด ก็ดูเป็นข้อมูลนะครับ เพราะว่ามันเปรียบเทียบกันยาก เนื่องจากมันเป็นเกมบอลถ้วย เนื่องจาก2ทีมนี้อยู่คนละลีก คู่แข่งก็แตกต่างกันมาก กิมนาสติกนะครับ ผลงาน 5 เกมหลังสุด ปรากฏว่าพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ในแง่การทุนกำไร 2 เกม ขาดทุน 2 เกม เจ้า 1 เกมครับ ส่วนทางโอซาซูน่าผลงาน 5 เกมหลังสุด แม้พวกเขาจะกลับมาประเดิมลาลิก้าด้วยการอ่อนแพ้เรอัลโซซิดาดแต่ก่อนหน้านั้นพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 ในแง่การลงทุนกำไรรวมแล้ว 2 เกม ขาดทุน 1 เกมเจ๊า 1 เกม นี่คือภาพรวมๆระหว่างกิมนาติกกับโอซาซูน่าในข้อมูลพื้นฐาน ส่วนการเจอกันก็เคยเจอกันเมื่อครั้นตอนอยู่เซกุนด้า เจอกันมาทั้งหมด 5 เกมหลัง ปรากฏว่ากิมนาติกชนะ 2 ครั้ง และโอซาซูน่าชนะ 3 ครั้งนะครับ นี่คือข้อมูลพื้นฐานของทั้งกิมนาติกกับโอซาซูน่าโดยรวม ส่วนข้อมูลอีกด้านหนึ่งครับ จากบรรดา 5 เจ้าท็อปส่องพูดูแฮนดิแคป คาดการณ์นะประเมินการเกมคู่นี้ไว้ว่าอย่างไร ดูเหมือนว่าในส่วนของราคาพูเจ้าจะเชื่อใจโอซาซูน่าอย่างโดดเด่นชัดเจนครับ 5 รายปรับราคาลดลงหมดเลย ช่องเสมอเพิ่มขึ้น 4 ลดลง 1 ช่องกิมนาติกเพิ่มขึ้นทั้งหมด ราคาพูเจ้ายืนอยู่ฝั่งโอซาซูน่าทีมเยือนแฮนดิแคปครึ่งก้มลูกเจ้าก็ยืนอยู่ฝั่งบนต่อโอซาซูน่าอีกเช่นเดียวกัน พอ 5 รายปรับราคาลดลงหมดเลย ในขณะที่ช่องบนรองกิมนาติกเจ้าบ้านก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลย เพราะนั้นคู่นี้ส่องพูดูแฮนดิแคปบวกกับข้อมูลพื้นฐาน วางใส่ต่อโอซาซูน่าครับเป็นทีเด็ดตัวเน้น 8 ดาวตัวที่ 1 มาตัวที่ 2 ครับค่ำคืนวันนี้มีแค่ 2 ตัวนะ เช็คข้อมูลส่องพูดูแฮนดิแคปครับแทบชอนสปอร์กับกิลซันสปอร์ในศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกแข่งขันกันตอนเที่ยงคืนตรงสนนราคาให้เจ้าบ้านแทบชอนสปอร์เป็นต่อที่ 1 ลูกแทบจอนสปอร์นะครับก็เป็นทีมอันดับที่ 6 ของตาราง ตอนนี้มีอยู่ 26 คะแนน ส่วนกิลซันสปอร์เป็นทีมอันดับที่ 10 ของตารางมีอยู่ 19 คะแนนนะในขณะที่ผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีม ปรากฏว่าเจ้าบ้านแทบชอนสปอร์พวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ในแง่การทุนกำไร 3 เกมขาดทุน 2 เกมห่างลบกบหนี้แล้วก็ยังยืนแดนบวกมีกำไรได้ ผลงานหลักๆโดดเด่นก็คือเกมในบ้านครับสำหรับแทบชอนสปอร์ในขณะที่กิลซันสปอร์ครับผลงาน 5 เกมหลังสุด ปรากฏว่าชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 แต่ที่มันดีหน่อยหนึ่งตรงที่ 2 เกมที่เก็บคะแนนได้เนี่ยมันเป็นเกมที่สตาร์ทเกมลีกนะ ก็คือ 2 เกมหลังสุดนั่นแหละ ในขณะที่การลงทุนกำไรเกมครึ่งแต่ขาดทุนไป3เกมห่างล้มกบหนี้แล้วก็บาดเจ็บเข้าเนื้อ เพราะนั้นภาพรวมของผลงานข้างต้นเนี่ย อันดับและคะแนนในตารางแชมป์จอนฟอร์ดูดีกว่าและก็ปกติเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดี ในขณะที่กิลซันสปอร์ยัง ไม่ค่อยดีนักขึ้นขึ้นลงลงขาดความแน่นอนและเกมเยือนก็ ดูจะไม่ได้แข็งแกร่งเท่าไหร่นัก ในแง่ของผลงาน5เกมหลังสุดก็ต้องเป็นแทบจอนสปอร์ดูดีกว่า เช่นเดียวกันในแง่ของการลงทุนด้วย ในขณะที่สถิติการเจอกัน3ครั้ง ก็เสมอกันไป2ครั้งเป็นแทบชอนปอร์บุกชนะ1ครั้งนะนี่คือภาพรวม เพราะนั้นข้อมูลข้างต้นยังคงเป็นเจ้าบ้านแทบชอนปอร์ที่ดูดีกว่า มาดู อีกด้านหนึ่งของข้อมูลครับบรรดา5เจ้าท็อป2พูดูแฮนดิแคปเกมคู่นี้อย่างไร วันนี้ครับในราคาพู เจ้า4จาก5รายปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้านแทบชอนปอ ช่องเสมอเพิ่มขึ้นหมดเลยทั้ง5ราย ช่องกินซันสปอร์ทีมเยือนเพิ่มขึ้นหมดเลยทั้ง5ราย ราคาพูเจ้ายังคงเชื่อใจมั่นใจแทบชอนสปอร์ แฮนดิแคป1ลูก เจ้า4จาก5รายปรับราคาลดลงในภาคฝั่งบอลต่อเชื่อใจแทบชอนปอจะกินแฮนดิแคป1ลูกนี้ได้สำเร็จ ในขณะที่ฝั่งบอลรองกินซันสปอร์ครับมี4จาก5ราย ปรับราคาเพิ่มขึ้นในภาคฝั่งบอลรองนะ เพราะนั้นพูกับแฮนดิแคปต่างยืนอยู่กับแทบชอนปอทั้งหมด บวกกับข้อมูลพื้นฐานเกมนี้ ก็ต้องวางใส่ต่อแทบชอนสปอร์ครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้น8ดาวตัวที่2และนั่นคือทั้งหมดในค่ำคืนวัน พฤหัสบดีนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีเจอกันใหม่กับบอลโอเคในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ